สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันฟ้าใสชนชนกบุญนนท์ในรายการ Walailak Moving Forward ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับความพร้อม ศักยภาพและความเคลื่อนไหวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นประจำทาง Walailak Channel ค่ะ และคุณผู้ชมคะ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐนะคะ ซึ่งก็มีการบริหารงานอย่างโปร่งใสและก็ตรวจสอบได้มาโดยตลอดนะคะ ซึ่งก็ทั้งหมดนี้เนี่ยทำขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์สูงสุดแก่ส่วนรวมแก่นักเรียนและแก่สังคมด้วยนะคะ และในปีที่ผ่านมาค่ะ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เองก็ได้รับการประเมินค่ะ คุณธรรมและความโปร่งใสอยู่ในระดับ A อีกด้วย วันนี้รายการของเราได้รับเกียรติค่ะ จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ผดุงศักดิ์สุขสะอาด รองอธิการบดีฝ่ายกิจการสภามหาวิทยาลัยมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ ในหัวข้อม.วลัยลักษณ์กับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในปีนี้จะมีแนวทางอย่างไรบ้าง มาร่วมพูดคุยไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ขอต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
ท่านรองคะ พอพูดถึงเรื่องของการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสก็ต้องนึกถึงท่านก่อนเป็นท่านแรกเลยนะคะ
ครับ ครับ
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ภายใต้วิสัยทัศน์เป็นองค์การธรรมรัฐ เป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นหลักในถิ่นและเป็นเลิศสู่สากล
ครับ
วันนี้เราอาจจะมาคุยกันในประเด็นของการเป็นองค์การธรรมรัฐค่ะว่ามหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยเป็นองค์การธรรมรัฐอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับคือก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการที่เราจะมองว่าเป็นองค์การธรรมรัฐหรือไม่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สิ่งสำคัญก็คือต้องเข้าใจบริบทของตัวมหาวิทยาลัยซะก่อน
ค่ะ
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยก็ยังคงเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐ
ค่ะ
ตราบใดที่เราเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐใช้เงินภาษีประชาชนในการดำเนินกิจกรรมต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
มันก็ต้องมีความโปร่งใสในการใช้เงินภาษีเพราะเราไม่ใช่เอกชน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของการทำหน้าที่เป็นองค์การธรรมรัฐเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเพียงแต่เรื่องของความโปร่งใสในเรื่องของการใช้งบประมาณ
ค่ะ
แต่ความหมายขององค์การธรรมรัฐก็คือสามารถโปร่งใสตรวจสอบได้ตลอดเวลาทุกมิติ
ค่ะ
ทุกมิติ
ตลอดเวลาด้วย
ตลอดเวลานะครับคือหลายท่านยังอาจจะเข้าใจในประเด็นหลักๆของเรื่องของความโปร่งใสก็คือความโปร่งใสในเรื่องของการบริหารด้านงบประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ความโปร่งใสในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างที่เรียกว่างานด้านการพัสดุ
ค่ะ
คือคนส่วนใหญ่จะเข้าใจ2ประเด็นนี้เป็นสองเรื่องหลัก
คือเห็นชัดๆกันสองอย่างนี้ค่ะ
พัสดุกับเงิน จะมองเรื่องว่าไม่พัสดุก็เงินที่ว่าจะเป็นสิ่งที่ล่อแหลมอาจจะทำให้เกิด ความไม่โปร่งใสนี่นั่นโน่นแต่จริงๆเรื่องของความโปร่งใสมันต้องพ่วงไปอีกหนึ่งคำการทุจริต
ค่ะ ค่ะ
นะฮะการทุจริตหมายถึงการกระทำที่ไม่ตรงไปตรงมาเอาง่ายๆแต่ถ้าความโปร่งใสหมายถึงกลไกอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำพร้อมที่จะเปิดเผยหรือพร้อมที่รองรับการตรวจสอบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโจทย์สำคัญของการเป็นองค์การธรรมรัฐก็คือต้องปราศจากการทุจริต
ค่ะ
ที่สามารถตรวจสอบได้ทุกมิติ นี่คือสิ่งสำคัญ
ค่ะ
นะครับอย่างที่ผมนำเรียนในตอนต้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนจะเข้าใจว่าเงินกับการจัดหาหรือพัสดุแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ทุกคนทุกระดับเนี่ยทุกคนถ้ายึดติดอยู่คำว่าการไม่ทุจริตและความโปร่งใสนั่นคือวิชาชีพและหน้าที่ที่ต้องพึงกระทำ
ค่ะ
นะครับไม่ใช่เฉพาะผู้บริหารหรือคนที่มีหน้าที่อนุมัติโครงการอนุมัติการเบิกจ่ายอนุมัติการจัดหาไม่ใช่ครับทุกเรื่องผมยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
หลายคนถ้าบอกว่าถ้าเราไปมองเรื่องเงินเอ๊ะ เป็นอาจารย์เนี่ยมีเรื่องเงินเรื่องทองมาเกี่ยวข้องไหมสมมุติเป็นอาจารย์สอนหนังสือ
ค่ะ
ถูกไหมครับจริงๆก็อาจจะมีถ้าจะทุจริตแต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้นคือการทุจริตต่อหน้าที่ ทุจริตต่อหน้าที่คืออะไรครับผมเป็นอาจารย์แต่ผมไม่สอนนี่คือผมทุจริตไหม
ค่ะถือเป็นการทุจริต
ผม เป็นพนักงานถึงเวลาสอนนี่ผมไปรับจ้างทำงานข้างนอกอย่างเงี้ยหรือผมสอนเด็กไม่สมกับการเป็นครูที่พึงสอนเด็กนี่การทุจริตทั้งหมดเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ ในความเห็นของผมอ่ะมันเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา จนกระทั่งหลายคนเนี่ยไม่คิดว่ามันเป็นสิ่งผิดไม่คิดว่าเป็นการทุจริต
ค่ะ
เดี๋ยวขอแวบไปตรงนู้นหน่อยอย่างเงี้ยในระหว่างงาน
ถือว่าเพิกเฉยต่อหน้าที่ก็เป็นการทุจริตเช่นกัน
เป็นการทุจริตเพียงแต่ว่าระดับความรุนแรงหรือผลกระทบความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นก่อให้เกิดมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
ค่ะ
ใช่ไหมครับในส่วนนี้แหละครับเพราะฉะนั้นถ้าวลัยลักษณ์เองเนี่ยเรายังเป็นหน่วยงานของรัฐ
ค่ะ
ถ้าเราจะทำให้เป็นองค์การธรรมรัฐแท้จริงเนี่ยเราต้องทำหลักๆก็คือ1ต้องไม่มีการทุจริต
ค่ะ
ในองค์กรของเราทุกระดับไม่ใช่เฉพาะผู้บริหารหรือไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการพัสดุหรือการเงิน แต่ว่าทุกคนจริงๆทุกระดับจริงๆ2การกระทำใดๆก็แล้วแต่ของเราต้องพร้อมที่จะรองรับการตรวจสอบทั้งภายในและภายนอกนี่แหละครับ
ค่ะ
นี่ความหมายของการเป็นองค์การธรรมรัฐที่พึงกระทำครับ
ค่ะหลายๆคนอาจจะมองว่าอย่างที่อาจารย์บอกเรื่องของการใช้เงินแล้วก็เรื่องของการเบิกจ่ายพัสดุ
ครับ ครับ
เราต้องเรียกว่าเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงแล้วกันแต่จริงๆแล้วเรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็ไม่ควรมองข้าม
ถูก ใช่
อย่างเช่นถ้ามีคนนำ ผลไม้แช่ไว้ในตู้เย็นและมีใครบางคนมาหยิบผลไม้นั้นไปหลายคนอาจจะมองว่าไม่ใช่การทุจริตแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเหรียญ10
อันนั้นลักทรัพย์
แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเหรียญ
ครับ
หรือว่าเปลี่ยนเป็นตัวเงินต่อให้มีค่าน้อยก็ถือเป็นการทุจริตถูกไหมคะอาจารย์คะ
คือการทุจริตเนี่ยง่ายๆคือว่าการยอมที่จะรับอะไรเพื่อตอบแทนอะไร
ต้องมีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้อง
มันเป็นเรื่องของการตอบแทนผลประโยชน์ต่างตอบแทนพูดง่ายๆคือผลประโยชน์ต่างตอบแทน
ค่ะ ค่ะ
จะมากจะน้อยบางคนอาจจะมองว่า5 บาท10 บาทนี่นั่นโน่นแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดเหมือนกับสมัยก่อนเราบอกว่าบางทีเราไปติดต่อหน่วยงานราชการต้องมีค่าอำนวยความสะดวก
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะถ้ามีค่าอำนวยความสะดวกปุ๊บรู้สึกงานเดินไวถ้าไม่มีค่าอำนวยความสะดวกปุ๊บมันจะไปตามขั้นตอนมันช้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่นั่นแหละครับ
ค่าเปิดทาง ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางท่านอธิการบดีสมบัติของเราเองเนี่ยนะฮะท่านก็ให้ความสำคัญมาโดยตลอดนะครับอย่างตัวอย่างที่พวกเราหรือหลายๆครั้งที่ทางมหาวิทยาลัยได้เผยแพร่ออกไปคือ
ค่ะ
ตัวอย่างที่ท่านทำให้เห็นคือว่าการประมูลจัดซื้อจัดจ้างอันนี้เป็นกรณีศึกษาที่ชัดมาก
ค่ะ
ทำไมเราถึง ได้ผู้ประกอบการที่เสนอราคาต่ำกว่าราคากลาง ทำไมเราต้องทำให้มันมีความโปร่งใสยุติธรรมตรงไปตรงมาให้ชัดเจนมากที่สุดเพื่อตอบต่อสังคมได้กระบวนการพวกนี้แหละครับเป็นสิ่งสำคัญที่เริ่มปลูกฝังเข้าไปเรื่อยๆแต่อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าความคาบเกี่ยวหรือเส้นบางๆระหว่างถูกกับผิดเนี่ยมันเป็นเหมือนเส้นบางๆนิดเดียวบางทีเราคุ้นเคยอ่ะ
ค่ะ
ไม่คิดว่ามันผิด ถูกไหมครับอย่างเงี้ยมันเลยว่าสิ่งสำคัญคือต้องพยายามปลูกฝังแล้วก็เปลี่ยนทัศนคติในการทำงานของพวกเราแต่ละคนให้ชัดให้เข้าใจบทบาทหน้าที่มากขึ้น
ค่ะ ค่ะแล้วในตอนนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยค่ะมีการดำเนินการยังไงบ้างคะอาจารย์ให้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะ
ครับ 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 ครับคือจริงๆเราเองก็มีการดำเนินงานในส่วนของเรา
ค่ะ
นะฮะประกอบกับว่าทางภาครัฐเองโดยสำนักงานป้องกันการปราบปรามทุจริตแห่งชาติหรือปปช.นี่ฮะ
ค่ะ
เขาออกกฎขึ้นมาที่จะต้องมีการวัดประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสขององค์กรภาครัฐทุกหน่วยงาน
ค่ะ
นะที่เราเรียกว่าเป็นการประเมินของ ITA ตัวนี้นะฮะประเด็นสำคัญคือการประเมินในส่วนนี้ได้ถูกนำไปใช้กับองค์กรภาครัฐมาก่อนหน้านี้นานละไม่ใช่เพิ่งทำนะฮะ
ค่ะ
หลายปีแล้วครับแต่จะใช้อยู่ในวงจำกัดเช่นทางด้านองค์กรบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นอบท.หรือหน่วยงานราชการหลักๆแต่เพิ่งเริ่มกลับเข้ามาสู่ขยายมายังแวดวงการศึกษา
ค่ะ
นะฮะเมื่อประมาณสัก4ปีที่ผ่านมาและเราก็3ปีที่แล้วเราเข้าร่วมรับการประเมินเข้ามา
แสดงว่าเราเป็นสถาบันแรกๆที่เข้าร่วม
ก็เป็นรุ่นที่2ด้วยกันนะเพราะรุ่นแรกเราไม่ได้เข้าเรามาเข้าหลังจากนั้นเข้ามาเริ่มเข้ามารองรับในส่วนนี้มันก็เป็นเครื่องมือดีอันหนึ่งนะเหมือนก็มีตัวมาคอยเป็นกระจกสะท้อนดูว่าผลการทำงานของเราเนี่ยเอ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีอะไรที่จะต้องแก้ไขปรับปรุงป้องกันให้มันมีความโปร่งใสมากขึ้นแค่ไหนอย่างไรนะฮะเราร่วมมาแล้ว3ปีก็เห็นพัฒนาการในการประเมินคะแนนด้านต่างพัฒนามากขึ้นอย่างปีที่แล้วเหมือนที่ทางคุณฟ้าใสว่าใช่ไหมฮะเราอยู่ในเกกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
A อย่างนี้แต่จริงๆมันก็ยังไม่เป็นที่พอใจของทางท่านผู้บริหารนะฮะทางท่านอธิการบดีก็ควรจะต้องให้ได้มากกว่านี้ในส่วนนั้นแต่มันก็เป็นเครื่องที่สะท้อนว่าเราได้มีพัฒนาการในเรื่องของคุณธรรมความโปร่งใสมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
นั่นหมายความว่าบุคลากรของเรานะครับ 700-800 คนนี่เห็นความสำคัญเริ่มให้ความร่วมมือที่ผมใช้คำว่าเริ่มให้ความร่วมมือเพราะอย่างที่เรียนครับว่า
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยเป็นเส้นบางๆความถูกความผิดเนี่ยมันเป็นเส้นบางๆกั้นบางครั้งเราอยู่กับเขาโดยที่คิดว่าไม่ผิด แต่พอเริ่มมีการตื่นตัวเริ่มดีขึ้นดีขึ้นสิ่งที่เคยทำก็จะละเว้นไปในส่วนนี้
ค่ะ
นะครับ
ก็ต้องเริ่มจากการปลูกฝังจิตสำนึกบางอย่างด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ ใช่ครับคืออาจจะมากกว่าการปลูกฝังจิตสำนึกคือจริงๆก็คือต้องให้บุคลากรทุกคนเนี่ยตระหนักต่อหน้าที่ที่พึงกระทำเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราทุจริตต่อหน้าที่โดยที่เราไม่รู้ตัวไงอย่างที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้นะฮะที่สำคัญครับ
ค่ะแล้วแบบนี้ทางมหาวิทยาลัยอย่างที่อาจารย์
ครับ
อย่างที่ท่านรองบอกว่าปีที่แล้วเราอยู่ในระดับ A
ครับ
แต่ปีนี้เนี่ยเราจะต้องทำให้ดีมากขึ้นต้องมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นตรงนี้แหละค่ะทางมหาวิทยาลัยมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับ ครับก็อันดับแรกเลยนะฮะเราก็ จัดตั้งคณะกรรมการส่งเสริมการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสขึ้นมาขับเคลื่อนเป็นการเฉพาะ นะครับมันจะมีเกณฑ์การประเมินของทางสำนักงานปปช.ที่กำหนดขึ้นมาเลยว่าในการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสเขาจะประเมินมิติอะไรบ้างอย่างไรมีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวข้องอะไรอย่างไรบ้าง
ค่ะ
สิ่งสำคัญก็คืออย่างนี้ฮะ ผมไม่อยากให้ทุกคนไปมองว่าต้องได้คะแนนเท่าไหร่
ค่ะ
คะแนนมันเป็นแค่ผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นเพื่อสะท้อนว่าเราทำอะไรมาทั้งปีผลประเมินออกมาแล้วเป็นที่ยอมรับของสังคม ออกมาดูคะแนนแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะได้มากกว่านั้นคือเราเห็นตัวเราเองว่าองค์กรภายในของเราเป็นแบบไหน
ค่ะ
นะครับในส่วนนี้
ค่ะ
การเตรียมความพร้อมเนี่ยก็มีเรื่องของกิจกรรมที่ปลูกฝังให้เกิดความตระหนักรู้รับรู้อย่างต่อเนื่องเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่บอกครั้งเดียวแล้วจบมันอาจจะต้องมีการทำซ้ำทำซ้ำบ่อยๆเข้าเพื่อให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆซึมซับ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มเปิดใจที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะฮะเรียกว่าเปลี่ยน mindset ทัศนคติในการทำงานให้เข้าใจมากขึ้น
ค่ะ
อย่างวันนี้ก็เป็นกิจกรรมใหญ่ของเราวันหนึ่งนะฮะโชคดีเลยวันนี้เมื่อเช้าเนี่ยเราก็ได้เชิญวิทยากรที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการเสริมสร้างคุณธรรมความโปร่งใสการป้องกันการทุจริตผลประโยชน์ทับซ้อนต่างๆเหล่านี้หรือความรับผิดทางละเมิดเนี่ยมาบรรยายให้ความรู้กับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนสมาชิกหรือทางบุคลากรของเรา นี่คือตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่าอะไรที่คิดว่า เราเคยคิดว่ามันทำได้เป็นใครก็ทำกันไม่ผิดมั้ง
ค่ะ
แต่วันนี้เห็นตัวอย่างวิทยากร ที่ท่านเอากรณีศึกษามาใช่
ยกเคสขึ้นมาค่ะ
สิ่งสำคัญของการเตรียมความพร้อมของบุคคลของทั่วๆไปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องการอบรมเพื่อให้ความรู้ทางวิชาการ
ค่ะ
ถ้าวิทยากรเมื่อเช้ามาพูดทางวิชาการหลับหมดไม่มีใครสนใจหรอก
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญก็คือเรื่องเป็นแบบนี้มันต้องเรียนรู้จากกรณีศึกษานี่อย่างเมื่อเช้าที่ท่านพูดใช่ไหม
ค่ะ
ท่านวิทยากรท่านมีชัยโอนเนี่ยที่มาทำให้เราเริ่มเห็นความสำคัญตระหนักมากขึ้น
บางอย่างที่เราคิดว่ามันไม่ผิดมันเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนที่อาจารย์พูดจริงๆนะคะวิทยากรเขาก็ให้ความรู้ให้ทริคกับเราว่าถ้าเจออะไรที่เรารู้สึกว่า
นี่แหละครับ ครับ ครับ
ไม่มีกลิ่นไม่ดีและให้เราเอะก่อน
คือจริงๆเนี่ยการที่จะตอบได้ว่าอะไรสมควรทำหรือไม่สมควรทำเนี่ย
ค่ะ
มันต้องอยู่ที่ตัวเราว่าเรารู้ไหมว่าเราควรทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไร ถ้าตัวเราเองเรายังไม่รู้เลยว่าเราควรต้องทำอะไรหรือเราไม่ควรทำอะไรเพราะฉะนั้นคุณจะตั้งข้อสังเกตในสิ่งที่เรียกว่าไม่ถูกต้องเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
อันนี้จะไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องตระหนักรู้ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ
ต้องรู้ก่อน ค่ะ
สมมุติว่าบุคลากรเราได้รับการแต่งตั้งมอบหมายหน้าที่ขึ้นมานะครับให้เป็นคณะกรรมการจัดหาคณะกรรมการตรวจการจ้างต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาถ้ากรรมการแต่ละชุดที่ถูกแต่งตั้งเนี่ยท่านยังไม่ทราบบทบาทที่พึงกระทำผมแล้วงานมันจะเดินยังไงอะ
ค่ะ
ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้ถูกสอนหรือถูกฝึกให้ทำหน้าที่นั้นเป็นการเฉพาะ แต่เขาจะรู้ว่าถ้าจะเป็นกรรมการจัดหาคุณต้องทำอะไรบ้างคุณจะต้องเรียนรู้และตระหนักในหน้าที่ เพราะยังไม่มีการเขียนคู่มือชัดเจนว่ากรรมการถึงแม้จะเขียนคู่มือชัดเจนว่ากรรมการจัดหาต้องทำ1 2 3แต่เวลาปฏิบัติจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ
เหมือนการเป็นครูเนี่ยจะไปสอนหนังสือเราไม่ใช่สอนแค่ทฤษฎีที่เรารู้กันมาแต่เราต้องหาวิธีว่าจะถ่ายโอนความรู้เนี่ยให้เด็กคนนี้ยังไงให้เด็กคนนี้ยังไงซึ่งเขามีความพร้อมไม่เหมือนกัน นี่คือหน้าที่ แต่ถ้าเกิดผมทุจริตต่อหน้าที่ความเป็นครูไม่สนใจเด็กจะ
ก็สอนไปสอนเหมือนกันหมด
เรียนเก่งเรียนออกก็สอนไปให้จบชั่วโมง
ค่ะ
อันนี้คือผมก็ไม่เคารพต่อหน้าที่ของความเป็นครูผมแล้วอย่างนี้เป็นต้นตรงนี้แหละครับนี่คือสิ่งสำคัญที่เรียกว่า
ค่ะ
เราทำอะไรที่คุ้นเคยต้องค่อยปรับเปลี่ยนไปซึ่งต้องใช้เวลา เหมือนว่าคนต้องมีกระจกบานใหญ่ๆสักบานไปส่องดูสะท้อนเห็นทุกวันทุกวันเป็นแบบไหนนะเราปรับไหมเราปรับไหมองค์กรก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
องค์กรจะอยู่ได้ไม่ใช่เฉพาะท่านอธิการบดีไม่ใช่เฉพาะฝ่ายบริหารแต่หมายถึงองค์คาพยพทั้งหมด ถูกไหมครับที่เราเรียกเป็นประชาคมประกอบไปด้วยใครบ้างนะครับผู้บริหารเจ้าหน้าที่อาจารย์ทุกคนหมดไม่พอ นักศึกษาลูกค้าเราสิ่งสำคัญถูกครับ
ต้องรวมอยู่ในนั้นด้วย
นะถ้าตัวผู้ใหญ่เองยังทำตัวไม่ดีแล้วเราไปสอนหนังสือเด็กสอนเด็กมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถูกไหมครับ
การสอนที่ดีเนี่ยมันต้องเริ่มจากการเป็นตัวอย่างที่ดีด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกครับถูก ตัวอย่างที่ดีเนี่ยมันตอบยากนะคือมันพูดได้ถามว่าดีในเรื่องอะไรบ้างอะ
ค่ะ
ความประพฤติความคิดความอ่านความรับผิดชอบคือทุกอย่างเนี่ยมันจะอยู่ในคำว่าดีทั้งหมดนั่นแหละแต่ไม่มีใครนิยามออกมาได้หรอกว่าการเป็นครูที่ดีจะต้องทำอะไรตอบไม่ได้
ต้อง 1 2 3 4ยังไงไม่มี
ใช่เหมือนอย่างคุณฟ้าใสรู้ว่าถ้าทำหน้าที่เป็นพิธีกรคุณฟ้าใสต้องทำอะไรบ้างถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเนี้ย ซึ่งสมัยก่อนอาจจะบอกว่าหนึ่งหนูต้องทำแบบนั้น1 2 3แต่พอเราทำไปเรื่อยๆเรารู้จะทำไงให้ดีขึ้นจะทำไงให้มันรัดอะไรแบบนี้มันจะเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองทั้งหมดเรียกว่าเรียนรู้จากการปฏิบัติ
ค่ะ
อย่างวันนี้วิทยากรมาเรียนรู้จากการแลกเปลี่ยน
ค่ะ
เพราะการศึกษามันหลากหลาย นั่นแหละครับ
แล้วนอกเหนือจากกิจกรรมที่เราเชิญวิทยากรมาแล้วเนี่ยค่ะอาจารย์เรายังมีกิจกรรมอย่างอื่นที่
ครับ
support เรื่องนี้ได้ด้วยไหมคะ
ครับ คือในระดับของการนโยบายเชิงบริหารเนี่ยทางท่านอธิการบดีก็จะให้นโยบายมาเป็นระยะระยะแต่การให้นโยบายเนี่ยจะมี2ลักษณะเป็นลักษณะนโยบายในวาระอย่างชัดเจน
ค่ะ
กับเป็นการให้การศึกษาหรือให้ เรียกว่าถ่ายทอดผ่านกระบวนการที่ท่านเล่าให้ฟังในที่ประชุมต่างแล้วฝ่ายบริหารต้องไปถ่ายทอดกับผู้ใต้บังคับบัญชา
ค่ะ
ในภาคส่วนของตัวนักศึกษาเองเนี่ยเราก็ต้องทำการปลูกฝังค่านิยมสุจริตให้เขา
ค่ะ
นะฮะเรียกว่าค่านิยมสุจริต
สุจริต
นะถ้าสุจริตคุณไม่ทุจริตแน่ ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันอยู่ตรงนี้
ค่ะ
นะหลายคนบอกเฮ้ยเราป้องกันการทุจริตแล้วทำไมเราไม่สร้างคนให้สุจริตซะหมดเรื่องไหม ถูกไหมฮะ มันเป็นคำที่ใช้สำหรับการโฆษณา Impact มันจะสูงมากเลยบอกมหาลัยวลัยลักษณ์ต่อต้านการทุจริต
ค่ะ
ความรู้สึกดูดีนะ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นองค์กรที่สุจริต เฉยๆไหม
พลัง
ใช่ไหม
มันสร้างพลังได้มากกว่า
เรียกว่าเหมือนอะไรคำภาษาตลาดอะสร้างแบรนด์ทำยังไงนี่แหละนี่คือกลยุทธ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นโอเคภาครัฐจะให้บอกเรื่องของการต่อต้านทุจริตก็จริงแต่เราต้องสร้างคนสุจริตนั่นหมายว่าคนยุคใหม่ต้องสุจริต แต่คนพวกเราที่ทำงานคลุกคลีเนี่ยคุณต้องไม่ทุจริต
ค่ะ
เนี่ยกิจกรรมนี้เกิดเป็นแบบนี้
แล้วในแง่ของการสร้างคนให้สุจริตเนี่ยค่ะในแง่ของนักศึกษาเรามีกิจกรรมอะไรที่
ครับ ครับ
ปลูกฝังตรงนี้ให้น้องๆบ้างคะ
เรามีเรื่องของการอบรมนะฮะให้ความรู้แต่เป็นเรื่องอย่างที่เรียนนะว่าเป็นกิจกรรมสอดแทรกเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองใช้กรณีของการทำ ยกย่องเชิดชู การเรียนรู้อันหนึ่งที่ดีมากที่สุดก็คือการเรียนรู้จากตัวอย่างที่ดี
ค่ะ
ใช่ไหมไม่รู้ถ้าภาษาทางพวกเราต้องมีไอดอลเกิดขึ้นมาแต่นี่คือใครทำดีต้องเชิดชูเขาในส่วนนี้มันจะเกิดการเรียนรู้ในสังคมได้
ค่ะ
ดีมากกว่าที่บอกหนูต้องทำ1 2 3ต้องเรียนไม่ใช่นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราพยายามให้ความรู้สอดแทรกไปเรื่อยๆสอดแทรกไปเรื่อยๆนะครับถามว่าทำไมต้องให้การสอดแทรกความรู้ไม่ใช่เรื่องของแค่คะแนนการประเมินอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า
ค่ะ
ไม่อยากให้เอาเรื่องคะแนนการประเมินหรือการจัดอันดับเนี่ยมาเป็นสำคัญ
มาเป็นตัวตั้ง ค่ะ
สิ่งสำคัญคือ องค์กรคนในองค์กรคนรุ่นใหม่ที่สร้างจะเป็นแบบไหนมากกว่าใช่ไหมครับอย่างถ้าบอกถึงว่าการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของสำนักงานปปช.ก็มีเกณฑ์ของเขานะจะวัดอะไรก็แล้วแต่เขาก็แบ่งเป็นกลุ่มฮะ
ค่ะ
กลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลักๆคือผู้ใช้บริการองค์กรของเราคือใครบ้างอะนักศึกษาอย่างเงี้ยเป็นผู้ใช้บริการพ่อแม่พี่น้องต่างๆของเขาถูกไหมครับ คู่ค้าหรือคู่สัญญากับเราคนที่มาติดต่อทำธุรกรรมกับเราก็ได้เป็นผู้ใช้บริการ
ค่ะ
ถูกไหมครับบุคลากร เป็นยังไงในคนเพราะทั้งหมดทั้งองค์คาพยพทั้งหมดทั้งปวงจะเป็นตัวสะท้อนเนี่ยฮะ
ก็เป็นด้วย
มหาวิทยาลัยมีระบบกลไกความโปร่งใสระดับไหนนะบุคลากรคุณรับทราบรู้ยังไงนักศึกษามองมหาวิทยาลัยเป็นแบบไหนหรือบุคคลภายนอกที่เขามาทำธุรกรรมกับทางมหาวิทยาลัยเขา
ค่ะ
สะท้อนเราขึ้นมา ค่าทั้งหมดทั้งปวงนี่มันเป็นเกณฑ์ประเมินของปปช.เพื่อสะท้อนออกมาเป็นการจัดลำดับแต่สิ่งที่เราต้องการมากกว่านั้นคือ เขาสะท้อนแล้วเรารู้ว่าเรายังเด่นอะไรเรายังด้อยอะไรที่ต้องปรับปรุงไหม ในส่วนนี้นั่นแหละครับ
ค่ะ ก็จากในปีที่แล้วก็ได้รับการสะท้อนมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
จนถึงปีที่แล้วเราก็พัฒนามาอยู่ในระดับ A
ครับ ครับ
นะคะแบบนี้เกณฑ์ที่ทางปปช.ตั้งมาให้เราเนี่ยค่ะอาจารย์คะ
ครับ
มันมีความยากง่ายยังไงบ้างคะ
ไม่ยากหรอกครับคืออย่างนี้ฮะ สิ่งที่ปปช.ใช้วัดและประเมินผลเนี่ยมันเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ที่หน่วยงานนั้นทำไว้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราจะต้องมีการจัดเก็บและเผยแพร่อย่างเป็นระบบสามารถสืบค้นได้ การที่จะให้คนเข้ามาประเมินเราเนี่ยนั่นหมายความว่าเราต้องให้ข้อมูลเผยแพร่วงกว้างเชิงสาธารณะ
ค่ะ
ในส่วนนี้เราไม่สามารถเมคข้อมูลมาได้ ทำอะไรเผยแพร่ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้เผยแพร่คะแนนมันก็ไม่มาในส่วนนี้ก็คือเราก็ต้องเริ่มต้นจากว่าเราต้องซื่อสัตย์ต่อตนเองก็คือไม่ทุจริตต่อตนเองและในการนำเสนอข้อมูล มันไม่ยากหรอกนะฮะถ้าบอกว่าอยากได้คะแนนประเมินสูงๆทำไงอ่ะอ้าวหัวข้อนี้คุณต้องทำ1
ค่ะ
2 3เราไม่ได้ทำจริงแต่เรา make up ข้อมูลได้ไหมถามว่ามันก็ไม่ยากที่จะทำได้ถ้าทำไปแล้วคุณได้คะแนนสูงแล้วมันคืออะไรก็ในเมื่อรู้อยู่กับใจว่า
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ ถูกไหมตรงส่วนนี้แหละครับเพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยเราก็เลยผมว่าอย่าไปสนใจคะแนนมันเยอะ
ค่ะ
ควรจะเอาประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการประเมินมาดูแต่แน่นอนครับในการพูดคุยกันระหว่างองค์กรต่างๆหน่วยงานต่างๆบอกได้กี่คะแนนได้กี่มันจะถูกจัดโดยอันดับ นะฮะมันก็ส่วนหนึ่งว่าเลยลักเลยเราก็อย่างว่าส่วนตัวผมไม่ได้หวังว่าคะแนนต้องสูงเพื่อเอามาสะท้อนแต่แน่นอนครับในเมื่อคนส่วนใหญ่หรือสังคมการรู้ส่วนใหญ่เนี่ยการจำแนกคนมันถูกจำแนกด้วยระดับคะแนนเราก็ต้องสู้แต่เราทำอย่างตรงไปตรงมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่อยากบอกว่าบางหน่วยอาจจะ make up ข้อมูลใช่ไหมแต่เราเป็นอย่างไรเราก็ต้องไปแน่นอนครับพัฒนาการเราตั้งแต่ปีที่1
อื ม
2 3อันนี้เป็นปีที่4เข้าเนี่ย
ค่ะ
มันต้องขึ้นไปเรื่อยๆในส่วนนั้น นั่นแหละครับ
แล้วในอนาคตเนี่ยค่ะเราจะมีการแนวทางในการปรับหรือว่าพัฒนาด้านนี้ไปอีกมากน้อยแค่ไหนในทิศทางไหนคะ
แน่นอนครับ คือถ้าทางปปช.เนี่ยไม่ได้ปรับเปลี่ยนหัวข้อเกณฑ์การประเมิน มากจนเกินไปนักเนี่ย
ค่ะ
เราจะเรียนรู้จากปีที่แล้วว่า ประเด็นใดที่เรายังจะต้องปรับปรุงเยอะขึ้น
ค่ะ
นะยกตัวอย่างเช่นเขากำหนดเลยว่าอ้าวทางด้านพัสดุซึ่งเป็นหัวใจใหญ่เนี่ยนะคุณจะต้องมีการเปิดเผยข้อมูลในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างระเบียบนี่นั่นโน่นประเมินต่างๆเหล่านี้ปุ๊บเราก็ไปดูซิว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเราทำครบถ้วนสมบูรณ์ไหมหรือยังหรือถ้าทำครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว
ค่ะ
มันมีประเด็นอะไรต้องปรับปรุงอะไรไหมเช่นกระบวนการของเขาไหมความรวดเร็วความถูกต้องแม่นยำของเอกสารหลักฐานต่างๆนี้เพราะฉะนั้นเราคณะกรรมการที่มหาวิทยาลัยตั้งขึ้นมาเพื่อส่งเสริมการประเมินคุณธรรมความโปร่งใสของมหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็ต้องไปเอาข้อมูลปีก่อนอย่างเช่นพอปีนี้เรามาทำเนี่ยเราก็เตรียมข้อมูลแล้วเรียนรู้ปีที่แล้วต้องปรับปรุงอะไร
ค่ะ
ทำในปีนี้ เมื่อผลออกมาก็ต้องมาวิเคราะห์แล้วเตรียมถัดไปในปีถัดไปในส่วนนี้แหละครับก็คล้ายๆกับการประเมินคุณภาพการจัดการเรียนการสอนที่เราต้องเอาผลการประเมินไปพัฒนาต่อในปีถัดไป
ค่ะ ค่ะ
แบบนั้น
อันนี้เป็นความ สงสัยส่วนตัวนะคะท่านรองคะหนูเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็อาจจะสงสัยเหมือนกันก็คือมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยนอกจากเราจะมีตัวมหาวิทยาลัยที่เห็นชัดอยู่แล้วว่าเป็นสถาบันทางการศึกษา
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้เรามีโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ซึ่งเกิดใหม่ขึ้นมาแล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลที่
ครับ
มีขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยค่ะเราจะต้องประเมินแยกกันไหมคะอาจารย์หรือว่าตัวของโรงพยาบาลเนี่ยประเมินรวมกันอยู่ในของมหาวิทยาลัยเลย
ครับ ในอนาคตถ้าโรงพยาบาลเปิดขึ้นดำเนินการแล้วเนี่ยคงจะต้องแยกประเมินเพราะก็จะมีเกณฑ์ประเมินของสาธารณสุขเพิ่มเติมมาด้วยในส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่เรียนครับว่าตราบใดที่มหาลัยยังใช้เงินภาษีประชาชนในการดำเนินภารกิจเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะต้องรับผิดชอบในส่วนนี้คำว่ารับผิดชอบคืออะไร โปร่งใสตรวจสอบได้ ไม่มีการทุจริตนี่คือสิ่งสำคัญ
ค่ะ
ครับ
และที่สำคัญไม่ใช่แค่ว่ารอการตรวจสอบจากภาครัฐเท่านั้น
ครับ
ประชาชนเองก็สามารถที่จะตรวจสอบเราได้ด้วยเช่นกัน
ใช่ครับจริงๆเนี่ยเราผมไม่อยากให้ทุกคนไปติดกับว่า เพราะมีปปช.มาตรวจสอบแต่จริงมันไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ
ทุกวันนี้เรามองเราไปไหนเราก็มองนี่คือการตรวจสอบของเราประจำวันอยู่นะเพียงแต่เราพูดไหมคุณไปถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บอ้าว ทำไมตรงนี้เขาทำอย่างนั้นเราก็คิดนี่คือนั่นหมายความว่ากระบวนการตรวจสอบมันถูกตรวจสอบโดยปริยายโดยชีวิตประจำวันอยู่แล้วโดยคนเพียงแต่ว่ามันมีระบบหรือหน่วยงานที่มี power เพียงพอไหมปปช.
ค่ะ
มาอาจจะกลัวไงเพราะปปช.บอกเลยว่าถ้าหน่วยงานไหนที่มีผลการประเมินของ ITA เนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานที่กำหนดจะมีผลกระทบต่อการจัดสรรงบประมาณประจำปี
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้อง aware คือต้องระมัดระวังป้องกันตัวเองต้องตื่นตัวละไม่ทำผิดไม่ทำพลาดเดี๋ยวจะมีผลกระทบต่องบประมาณบริหารจัดการประจำปี เพราะนั่นก็คือองค์กรที่มีauthority มีอำนาจหน้าที่แต่จริงๆอย่าลืมนะครับเราไม่ได้กลัวแค่ปปช.เราไม่สนใจแค่ปปช.ถ้าเราทำเองทั้งหมดเนี่ยอย่างสมมติการเป็นสถาบันการศึกษาเนี่ยนักศึกษามองอาจารย์นี่คือการประเมินละ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับถามว่าทำไมเมื่อสอนเสร็จปุ๊บทางมหาลัยบอกให้นักศึกษาต้องประเมินการสอนของอาจารย์ การประเมินการสอนไม่ใช่ประเมินว่าอาจารย์สอนดีไหมอาจารย์ตรงเวลาไหมอาจารย์รับผิดชอบไหมอาจารย์นี่นะไม่ใช่ฮะ
ค่ะ
เครื่องมืออันหนึ่งที่สะท้อนคือประเมินเนี่ยคือเพื่อประเมินเห็นว่าอาจารย์รับผิดชอบต่อความเป็นการทำหน้าที่เป็นอาจารย์เป็นครูหรือเปล่า
ค่ะ
สิ่งสำคัญตัวนี้หรือทำไมทุกปีพอหน่วยงานต้องถามแล้วฮะจะสิ้นปีช่วยประเมินความพึงพอใจการใช้บริการใช่ไหมส่วนสื่อสารองค์กรก็ให้หน่วยงานอื่นมาประเมิน
ค่ะ
ประเมินเพื่ออะไรล่ะครับประเมินเพื่อดูความพึงพอใจเพื่อไปปรับปรุงแต่ผลการประเมินนั้นอาจจะท้อนเลยว่าถ้าสมมติหน่วยงานนี้ไม่ชัดเจนชอบสมมตินะมาติดต่อไม่ค่อยอยู่มันก็สะท้อนได้เลยว่าเฮ้ยไอ้นี่หายไปไหนกันหรือเปล่าเนี่ยแอบแวบไหมทุจริตหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นได้ทั้งหมดถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะนั้นกระบวนการประเมินมันเกิดขึ้นตลอดเวลา และหลากหลายรูปแบบ
มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
ถูกเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ตระหนักในสิ่งที่พึงกระทำคุณก็โดนสังคมประเมินทันทีแหละแต่เราไม่รู้ตัวว่าทำถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ผมเลยบอกว่ามันต้องใช้เวลา เราสร้างเด็กรุ่นใหม่ให้เป็นคนสุจริต เราเปลี่ยนคนรุ่นเก่าที่คุ้นเคยในการทำงานมาให้เป็นคนที่ไม่ทุจริตซะ เมื่อเป็นเช่นนี้ปั๊บทุกคนจะใช้ชีวิตตามปกติการประเมินมันถูกประเมินโดยปริยายโดยสายตาคุณแล้วมันก็ไม่มีผลกระทบ
ค่ะ
ไม่งั้นคุณต้องระมัดระวังไหมฉันทำอะไรผิดไหมทำแบบนี้โดนใครแอบ
ดูระแวงตลอดเวลา <laughs> จะไปไหนก็ระแวง
จะเห็นใครจะมาเห็นไหมนี่นั่นโน่นใช่ไหมครับนั่นแหละครับ
ค่ะ แต่ที่สำคัญคืออย่าเอาตัวเกณฑ์การประเมินหรือคะแนนมาเป็นตัวตั้ง มาเป็นตัววัด
อย่ายึดเป็นสาระสำคัญที่มาบั่นทอนการทำงานตามหน้าที่
ค่ะ
นะครับคุณจะต้องเอาผลที่เกิดขึ้นจากการสะท้อนมาปรับปรุงเสียดีกว่า
ค่ะ
ครับ
แบบนี้ก่อนจะจบท้ายรายการค่ะอาจารย์คะอาจารย์มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมคะว่าต่อไปทิศทางของเราจะเป็นยังไงอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ค่ะ
ในส่วนของมหาวิทยาลัยเองเนี่ยนะครับแน่นอนครับเราการที่เราเป็นสถาบันการศึกษา นะครับเราต้องสร้างคนสร้างผลงานมีความรับผิดชอบต่อสังคมในส่วนนี้แหละครับคือสิ่งที่อยากจะฝากทางท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะลองติดตามดูว่าการที่มหาวิทยาลัยจะเป็นองค์การธรรมรัฐเนี่ยเป็นสิ่งที่ทางฝ่ายบริหารเนี่ยให้ความสำคัญทุกระดับทำแน่นอนนะครับขอให้เชื่อมั่นได้เลยว่า
ค่ะ
Walailak เองเนี่ยเป็นหน่วยงานที่เรียกว่าไม่ใช่ว่าเป็นหน่วยงานที่ไม่ให้ความสำคัญ นะครับเราพร้อมที่จะให้การสนับสนุนการตรวจสอบ
ค่ะ
ทุกมิติ นะฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพัฒนาการของทางมหาวิทยาลัยที่เรามีพัฒนาการในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา 3 ปีกว่าๆของท่านอาจารย์สมบัติเนี่ยนะฮะเราเห็นพัฒนาการที่ก้าวกระโดด เยอะ เพราะฉะนั้นหลายคนจะมองว่าเอ๊ะอันนี้มันมีนอกมีในอะไรไหมนี่นะครับเรายินดีที่ให้ท่านมาตรวจสอบได้กลไกการตรวจสอบมันมีตลอดเวลานะฮะเพราะฉะนั้นถ้าการทำงานอะไรที่อยู่บนฐานที่ว่าไม่ได้ทุจริตคิดมิชอบแล้ว
ค่ะ
ทำเต็มที่ไม่มีเรียกว่าอุปสรรคขัดขวางเราได้แน่นอนครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณท่านรองมากนะคะวันนี้ที่มาร่วมพูดคุยกับเราคุณผู้ชมคะและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะของความโปร่งใสและก็คุณธรรมในการบริหารงานของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะคุณผู้ชมสามารถจะติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ตามข้อความที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้นะคะแล้วมาดูกันค่ะว่าในปีหน้าปีนี้และปีหน้าเนี่ยค่ะผลการประเมินของเราเนี่ยจะมีการพัฒนามากน้อยแค่ไหนนะคะคุณสามารถที่จะตรวจสอบได้แน่นอนนะคะวันนี้ค่ะเวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะดิฉันและก็ผู้ร่วมรายการนะคะขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ผดุงศักดิ์สุขสะอาดรองอธิการบดีฝ่ายกิจการสภามหาวิทยาลัยพร้อมกับทีมงานของ
ครับผม ครับ ครับ
Walailak Channel ทุกคนต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันครั้งหน้าในวันพฤหัสบดีนี้นะคะเวลาเดิมบ่าย 3 โมงตรงค่ะกับดิฉันฟ้าใสชนชนกบุญนนท์ในตอนที่มีชื่อว่า Walailak Happy Dome ค่ะในรายการ Walailak Moving Forward สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ